คอควายอยู่ตรงไหน คอควาย
อยู่ตรงนี้
อ่ะ เดี๋ยว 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 อ่ะ เอาคอควาย คอควายอยู่ตรงไหนคะ คอควาย เฮ้ย เก่ง พี่ฮัทไม่เก่งละ ไหน อ๋อ ต่อไป ชอชิง ชอชิงตีดัง ชอชิงอยู่ไหน ชอชิงล่ะ เออ เก่งจังเลย ต่อไป นอหนู นอหนูอยู่ไหนคะ นอหนู นอหนู
ก็มี นอหนู
นอหนู เอ๊